สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวปีระกานะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงรายครึ่งปีแรกนะคะ คุณเนื้อหาตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อาจารย์ต้องขอโทษนะคะที่ อาจจะทำคลิปล่าช้า ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่ก็ขอขอบคุณนะคะที่ชาวปีระกาและท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะค่ะเรามาเริ่มการอ่าน หน้าไพ่กันเลยนะคะว่าเรื่องราวจากไพ่จะบอกอะไรบ้างนะคะไพ่บอกเรื่องราวอะไรบ้างของชีวิตของชาวปีระกา ชาวปีระกานะคะ ท่านได้ไพ่ โอเคมากเลยค่ะ The Emperor สองไม้เท้า Strength แปดเหรียญ ไพ่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะราชาไม้ มีพลังงานแปดถ้วยขึ้นมา Victory หกไม้เท้า ราชาถ้วย หนึ่งไม้เท้าแล้วก็ สองถ้วยค่ะ พลังงานไพ่บ่งบอกถึงปี ครึ่งปีแรกนี้นะคะชาวปีระกาท่านจะโดดเด่นในเรื่องของงานค่ะ การงานนะคะไพ่สี่ไม้เท้าคือความมั่นคง Emperor เป็นตัวท่านมั่นคงและเติบโตนะคะมีการขยับขยาย โครงการนะคะถ้าท่านเป็นเจ้าของธุรกิจนะโครงการนะคะมีการขยับขยายได้ผลประกอบการกำไรที่งดงามเลยนะคะไพ่แปดเหรียญไพ่ราชาถ้วยและยิ่งมีไพ่พื้นฐานชะตา เป็นราชาไม้และหกไม้เท้าเป็นไพ่ Victory ประกาศศักดาความสำเร็จดีมากมายนะคะแต่ก็ พูดในกรณีที่ทำงานในองค์กรหรือเป็นพนักงานได้ด้วยเหมือนกันว่าท่านมีโอกาสที่จะถูกผลักดันสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะคะแม้ว่าจะมีความกังวลใจอยู่บ้างในเรื่องของการผลักดันอาจจะมีคู่แข่งโน่นนี่นั่น แต่รับรองเลยค่ะว่าคู่แข่งชิดซ้ายไปเลยเขาสู้ผลงานของท่านไม่ได้หรอกค่ะชาวปีระกานะคะผลงานของท่านความสามารถความมุ่งมั่นความมุมานะพยายามที่ภาพขึ้นแบบนี้แปลว่าท่าน ชนะใจของ หัวหน้าเจ้านายหรือชนะใจเพื่อนร่วมงานอย่างแน่นอนนะคะอันนี้คือผลงานเลยนะคะในเรื่องของงานและเมื่องานดีเงินก็ต้องตามมาค่ะการเงินจริงๆพวกการเงินคือไพ่ Strength แต่ไพ่ขยายท่านก็ยังเป็นไพ่พลังงาน แปดเหรียญเงินเป็นกอบเป็นกำเข้ามาไม่ขาดสายเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆที่ท่านจะได้รับใน ครึ่งปีแรกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไปถึงขั้นแบบท่านยกระดับของตัวท่าน อาจจะมีเกณฑ์ที่จะบางท่านทำงานสองอย่างควบกันมีทั้งงานหลักและงานเสริมเอาเงินมาต่อยอดมีการลงทุนหนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นอีกในงานอีกเป็นงานเขาเรียกว่างานเสริมอาจจะมีการร่วมกันกับคนรักหรือแม้กระทั่งกับคนรู้ใจเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเกิดขึ้นในเรื่องของงานเพื่อตอบโจทย์ถึงความมั่นคงของท่านในปีนี้การวางแผนระยะยาวๆเกิดขึ้นแบบนี้ได้สำหรับชาวปีระกาค่ะการเงินเด่นนะคะความรักก็เหมือนกันค่ะใครก็ตามที่ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันไพ่แปดถ้วยอาจจะมีความเศร้าโศกเสียใจความไม่เข้าใจกันแต่ลึกๆในหัวใจแล้วเขายังมีท่านเสมอนะคะเขาเฝ้าดูแลประคบประหงมเหมือน ผู้ชายคนนี้เขาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้ นะคะเขาจะมาให้อาหารเวลาฝนตกก็ต้องเหมือนกับ เขาเรียกว่าเหมือนเรากางร่มแต่นี่เหมือนทำหลังคากันฝนอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าแปลความรักก็แปลว่าคนรักของท่านจริงๆแล้วอ่ะ ปากกับใจเขาอาจจะไม่ตรงกันเขาอาจจะเป็นคนที่ดีอัมเพอร์เป็นคนที่ขวานผ่าซากอะไรก็แล้วแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนใจอ่อนชอบ take care ชอบดูแลนะคะเขาก็มีเอาใจท่านบ้างแหละมีดูแลท่านเหมือนไพ่ใบนี้ ในที่สุดความรักท่านก็ยังกลับมาลงเอยเป็นคู่ไม่ว่าความรักจะเป็นหญิงกับหญิงชายกับชายหรือ อ่าเป็นปกติทั่วไปคือชายหญิงก็แล้วแต่แปลว่าความรักท่านยังมั่นคงต่อกันนะคะ หรือแม้กระทั่งใครโสดก็ยังเป็นเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นคนชาวราศีสิงห์ชาว เมษก็มีนะคะหรือ กันธนูธาตุน้ำมีได้หมดนะคะที่จะเข้ามาเป็นความรักดีๆเกิดขึ้นสำหรับคนโสดในครึ่งปีแรกนี้โดยเฉพาะเดือนที่เห็นชัดเจนนะคะจะน่าจะเป็นเดือน เมษายนนั่นเองนะคะนี่ก็คือมองภาพรวมนะโอเค เอ่อถ้ามองถ้าเตือนสุขภาพให้ระวังสุขภาพผู้ใหญ่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะคุณพ่ออันนี้ต้องเช็คสุขภาพนิดนึงส่วนตัวท่านแข็งแรง นี่คือดวงปีระกาทีนี้เรามาเจาะเดือนนะเดือนมกราคมมันผ่านมาแล้วล่ะเป็นไพ่แปดถ้วย อาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างในเนื้องานหรือ เอ่อความรักทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหากระทบกระทั่งอะไรก็แล้วแต่ ความสัมพันธ์นั้นมันมันได้จบลงไปแต่มันไม่ได้แปลว่าจบแล้ว เลิกกันหรือมีปัญหาอะไรขนาดนั้นมันน่าจะแปลว่าการเคลียร์ปัญหาได้ ในช่วงเดือนมกราส่วนเดือนกุมภาพันธ์เป็นไพ่ Strength นะคะเป็นไพ่แห่งความ อ่าชัยชนะแห่งความมุ่งมั่นบากบั่นนะคะภาวะของความเป็นผู้นำค่ะไพ่วันนี้ในเดือนนี้ ชาวปีระกาท่านมีโอกาสดีๆในเรื่องงาน โปรโมท การขยับขยายโครงการการ ขยับขยายในเนื้องานอย่างเงี้ยนะคะคือความรับผิดชอบท่านมากขึ้น ก็ทำให้เห็นถึง power ถึงอำนาจของท่านมากขึ้น ที่ทุกคนสู่ฮกก็แล้วกันขนาดสิงโตว่าเป็นสัตว์ป่า ที่ดุร้ายเขาก็ยังยอมให้ท่านนั่นเองนะคะในเดือนนี้ถือว่าปังนะคะ ความรักก็มีเกณฑ์ใกล้ชิดสนิทสนิทสนมกันมากขึ้นไปเที่ยวไปไหนด้วยกันความรักดีการเงินก็เด่นค่ะไพ่สเตรนท์ อ่าอยู่ที่ท่านแบบ คือพอใจหาได้เท่าไหร่ก็อยู่ที่ความต้องการของท่านเลยนะคะคือมันเหมือนกับว่าเหนื่อยก็พักต้องการก็ไปต่อก็ได้ในเรื่องของความปรารถนาในทาง เอ่อเขาเรียกว่าหลักทรัพย์นะคะส่วนในเดือนมีนาคมอาจจะเป็น เป็นเรื่องของการเดินทางไกลต่างจังหวัดต่างประเทศได้หรือ เป็นเรื่องของการแข่งขันอะไรบางอย่างแล้วท่านชนะไม่ว่าจะเป็นการประมูลสินค้า หรือการแข่งขันในเรื่องของการสอบหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ถือว่า ได้รับความสำเร็จความรักก็มั่นคงต่อกันยังให้เกียรติยัง คือความรักไม่มีวันพลัดพรากจากกันหรอกเดือนนี้นะคะไปไหนไปด้วยกันแหละดีมากหรือแม้กระทั่งเดือนเมษายนความรักก็ยังเด่น ราชาถ้วยการดูแลการสนับสนุนซึ่งกันและกันอ่าเอื้ออาทรต่อกันดีมากหรือแม้กระทั่งเรื่องงาน งานก็มีเกณฑ์ที่จะ ขยับขยายเติบโตมี การได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีไม่ว่าจะจากเพื่อนฝูงจากคนรอบข้างจากหัวหน้าเจ้านายได้รับการยอมรับ การเงินก็ไหลเข้ามากเลยเดือนเมษายนนะคะ เดือนพฤษภาคมบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือบางท่านที่ว่างงานอยู่ได้งานทำเดือนนี้ก็ได้ อ่าแต่ถ้าท่านมีงานทำอยู่แล้วแปลว่างานท่านเติบโตขยับขยายนะคะความรักนะคะใครที่โสดมีเกณฑ์เริ่มต้นความรักใหม่ๆใครที่รักกันอยู่แล้ว มีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้น โดยเฉพาะเดือนมิถุนายนอาจจะมีข่าวดีในการมั่นหมายแต่งงาน นะคะคนรักที่อยู่ทางไกลมีเกณฑ์มาเจอกัน แต่ถ้าอยู่ไม่ไกลกันมีเกณฑ์เฉลิมฉลองการประกาศข่าวดีในเรื่องของความรักค่ะ และก็เรื่องงานมันแปลว่า ได้เซ็นสัญญา ได้ลูกค้าทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าเข้ามาเยอะ งานขยับขยายการเงินก็ล่ำซำได้ค่ะในเดือนมิถุนายนนะคะ นี่ก็คือดวงของชาว ปีระกานะคะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ